ต้อมเอ้ย
เฮ้ย เงียบห้อง
ต้อมต้อมเอ้ย ต้อมเอ้ย ต้อมเอ้ย
หามึงนี่ ใส่แต่กูแต่ละมือแต่ละเว้น เวียกการงานบ้านมาให้กูเฮ็ดใส่กูเฮ็ดแต่งานบ้าน ใส่กูเฮ็ดต่อแต่งานบ้านแต่มือแต่ละเว้น เมื่อยแต่เนาะ มืด ย่ำไหนก็ได้แต่นอนหันหลังให้กันซื่อๆการบอกการบ้านบ่จักเฮ็ด อือ สั่ง ศูนย์แต่เนาะ
เอ้าเป็นหยัง
โอ้ยศูนย์
จมปูดปูดปาดปาดอยู่
เฮ้ยไม่ไอ้
จมหยังปูดปูดปาดปาดงงงำอยู่
โอ้ยเมื่อย
เมื่อยเฮ็ดหยังเมื่อย
เออ เฮ็ดแต่เวียกก็บ่เห็นบ่ อืมเฮ็ดเวียกมันเมื่อยจะบ้านไส
เฮ็ดหยังหน้าคือ สีหมองหมองเศร้าหมองเป็นหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยข่อยเครียดให้เมียข่อยนอนนำกันแต่ละคืนน่ะนะ
เป็นหยัง
บ่ได้เฮ็ดการบ้าน
บ่ได้เฮ็ดการบ้านโอ้
โอ้ หันหลังให้โลดพอตะลับน่ะนะโอ้ยสิเดือนนึงแล้วโอ้ยศูนย์นี่ข่อยเครียดนี่เจ้าข่อยเครียดข่อยเครียดมันแล่นคือสมองเลยนะมันแล่นคือสมองแล้ว
เออ
ข่อยเลยสั่งไปบ่มาแรงเฮา เออพูดแล้ว แก้เครียดเนาะ
ปานนั่นติ
เออปานนั่นล่ะมันสิเดือนนึงเนี่ยเจ้านับเบิ่งเวลาตอนนี้มันนี่เท่าใด มันเลยหลังสิบหกแล้วการบอกการบ้านบ่ได้เฮ็ดหยังสักอย่างเอ้ยข่อยเลยสั่งเบิ่งเนี่ยเฮ็ดให้ข่อยเฮ็ดอย่างเดียว
เฮ็ดแต่เวียก
งานบ้าน
เฮ็ดโอ้เฮ็ดแต่งานบ้านบ่เฮ็ดการบ้าน
เออ โอ้ย
โอ้
การบ้านมันก็เฮ็ดยากเทื่อบอกตรงๆเลยเมื่อยเป็นคือกันอยู่บ่
มักสีดาคือจางเขาวะต้อมเอ้ย ต้อม ไปตลาดปะ ต้อมเห็นอย่างเดียวเนี่ยไปตลาดปะต้อมเอ้ย
บรรยากาศจังซี่นะ
ต้อมเอ้ย
เฮ้ย เงียบห้อง
ต้อมต้อมเอ้ย
เงียบห้อง
ต้อมเอ้ยต้อม ต้อมเอ้ย
เฮ้ย เมียมึงเอิ้น เฮ้ย มึงเป็นยังไงเนี่ย
สั่ง
เมียมึงเอิ้น
สั่งมัน สั่ง
สั่งอีหยังดูดิ
สั่งมัน
อุ้ย
มันบ่เฮ็ดกันบ้านสั่ง
ต้อมเอ้ย
เฮ้ย
เอาต้อมเอ้ยต้อม ต้อมเอ้ย เอา เป็นนี่อย่างเดี๋ยวนี้นะ ต้อม บ่ได้ยินกูเอิ้นตี
เรื่องหยังวะนี่
เป็นนี่อย่างเดียวเนี่ย กูเอิ้นมึงบ่ได้ยินหรือต้อมมึงสิเว้าหรือมึงสิบ่เว้าเนี่ยต้อม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงหยังไอ้นี่หนูห้อง
ต้อมเอ้ย มึงสิเว้าหรือมึงสิบ่เว้า มึงเป็นนี่หยังมึงคือบ่เว้ากู ต้อมเอ้ย มึงเป็นหยัง
อีหยังฟ้าผ้าบ่ เฮ้ย
ดาว ดาว
โอ้ย
มึงเป็นหยังกูห้องหลายต้อมแล้ว
เฮ้ยกูมีธุระอยู่ต้อม
เสียงอะไรวะ
กูมีธุระกูมีธุระกูไปแล้ว
มึงเป็นยังไงมึงสิเว้าหรือบ่เว้าฮะ มึงเอาไหนมึงไปบ่ตลาดอ่ะอ้วนมึงหลายลบแล้วเป็นหยังบ่ได้ยินตีหัวใส่กูเบิ่งดู
เออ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  เออเออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เออ ไม่หยัง
มึงเป็นอีหยังมึงสิไปตลาดได้หรือยัง
ไปได้แล้ว
ไปเอารถ
โอ้
เร็วไปตลาด ห่วย
การบ้าน
การบ้านยังของมึงมึงไปเรียนหนังสือมาติคณิตศาสตร์ติ ฮะมึงได้การบ้านนี้ยังมา
การบ้านนะ
มึงมาการบอกการบ้านนะไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ้านพุ่นน่ะเร็วๆสตาร์ทไปตลาด เอาเร็วๆล่ะแม่ลีลานะมึงนะเร็วๆมึงกินบ่เข้าอ่ะ
การบ้าน
อุ้ยส้นตีนกูนี่กินบ่ส้นตีน
โอ้การบ้านบ่ได้เฮ็ด บ่เข้าใจกูเลยไหมบอกว่าการบ้านการบ้านบ่แม่นการบ้านเรียนหนังสือโอ้ย